สบายดี
สบายดี
พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆ คน มินตาสาวลูกติดจ้า
ก้อย
เหมย ชื่อว่าเหมย มื้อนี้เฮามาตำบักตองเนาะ นี่ บักตองอันแม่เอามาแต่อันฝั่งนั้นเนาะ ตำบักตอง ป๊าโถ เป็นตาแซ่บหลาย โดนแล้วบ่ได้กินบักตอง เอามาใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกเนาะ โอ้ย ฮ้อนหลายเนาะทุกคน อากาศฮ้อนฮ้อน เปิดอันพัดลม 24 ชั่วโมงเลย พัดลมก็ได้ บ่ได้ปิดซ้ำ เพราะว่าอากาศมันฮ้อนหลายเนาะ เปิด 24 ชั่วโมง ตำบักตอง นี่ น้ำเหื่อไหลย้อยเนาะ ฮ้อน ฮ้อนพิลึก เห็นไหม เหื่อไหลย้อย มื้อนี้ก็ไปอันหลายบ่อนหลายที่ ธุระเนาะ ธุระหลาย เวียกหลายเนาะ กว่าสิได้มาอยู่บ้านก็ตอนนี้นี่แหละทุกคน ก็เลยมีโอกาสมาตำบักตองกินเนาะ มาถ่ายคลิปนำลูก มื้ออื่นก็ได้ไปส่งลูกอยู่น้ำปุ๋ยแล้วเนาะ ลูกชายบอกมาถ่ายนำก็บ่มา ป๊าโถ เป็นตาแซ่บคัก เป็นจั่งใดน้อ คนอยู่ฝั่งไทยนั่นน่ะ อากาศฮ้อนบ่ ฝนตกบ่น้อ อยู่ลาวนี่อากาศฮ้อนฮ้อน อากาศฮ้อนหลายเด้อทุกคน อยากให้ฝนตกเด้เนาะ นี่ น้ำเหื่อไหลย้อย ซื้อน้ำคนละถุงมากิน กินน้ำก้อนก็บ่ให้มีเหลือเลยเนาะ <laughs> กินจนหมดเลย ก็ยังเอาบ่อยู่ ฮ้อนพิลึกพิโลเนาะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เฮ็ดหยังก็บ่ได้เลย ออกจากพัดลมก็ออกบ่ได้เนาะ เอามาซิมเบิ่ง ซิมจนอิ่มเลยแหละอันนี้นะ <laughs> ป๊าโถ ส้มแท้ส้มว่า เห็นลูกเอาอันปอกมากิน ปอกมากิน ป๊าโถ บ่ส้มบ่ ซั่นน่ะ มันส้มแท้ ใส่น้ำตาลเพิ่ม ครกกับครกน้อยน้อยแหม ตำบักต้องเนาะ เบิ่งแม่ น้ำเหื่อไหลย้อยจวกจวกจวกเลย สมกินสมอยากเนาะ อันกะปล่อย เปิดน้ำ เปิดน้ำใส่ในห้องน้ำ ไอ้แตงโมกับอีแม่ไปอันทางนอก ไปธุระ ไปเคลียร์ธุระ มื้อเช้าเคลียร์บ่แล้วเทื่อ ก็เลยไปเคลียร์ธุระตอนนี้เนาะ นี่ไง หมากตอง ตำหมากตอง ออกมาเป็นสีหน้าแบบนี้เนาะทุกคน มา เฮามากินหมากตองนำกันเด้อทุกคน ไป มา ทีนี้เฮามากินหมากตองเนาะ ตำหมากตองกินเนาะ มาลุยเลยทุกคน หมากตอง น้ำลายแตก <laughs> ปาโถ แซ่บคัก ส้มๆ กินหมากตองเด้อทุกคน ส้มแท้ส้มว่า ส้มบ่ ฮะ บ่ส้มอ่ะ เบิ่งแต่ละคนเนาะทุกคน เบิ่งแต่ละคน ผู้ใดกะเหงื่อย้อย ฮ้อนหลาย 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 อากาศฮ้อนเกิน
มาซื้อ
หึ
มาซื้อ
ส้ม ส้ม ลูกสาวว่าบ่ส้มว่าซั่น นี่ ซื้อน้ำแบบจังซี่เนาะ เขาใส่ถุงแบบนี้ ถุงละอัน 8,000 8,000 ก็คืออันเท่ากับเงินไทยบ่ฮอด 10 บาท เออ บ่ฮอด 20 บาทเนาะทุกคน บ่ฮอด 20 บาท ถุงละ 8,000 ถุงละ 8,000 ซื้อมาคนละถุง คนละถุง กินจนน้ำก้อนก็ย่ำหมดเลย มันฮ้อนหลาย นี่แหละที่อันเขาเจ้าว่าอันไทยไชยะย่ำน้ำก้อนน่ะ <laughs> เห็นบ่ อันนี้ไทยน้ำปุยเด้ ไทยน้ำปุยก็ย่ำน้ำก้อน <laughs> แต่กะคนไชยะ แขวงไชยะคือกัน แต่ว่าเพิ่นอยู่บ้านน้ำปุยเนาะ แต่ว่าอันไทยไชยะย่ำน้ำก้อน แม่นผู้ใดไทยไชยะย่ำน้ำก้อน ว่าซั่นเด้ ย่ำน้ำแข็งนะ แตงโมกับไอ้แม่ไปทางนอกอะ ไปเคลียร์ธุระยังบ่แล้วเทื่อ
ยัง พอแล้ว
มาหน่อยติ บ่แม่น
โอเค
บ่มาง่ายดอก คิดว่านะ ป๊าโถ แซ่บคักแซ่บแน่ มื้ออื่นได้ไปนำปุ๋ยแล้วเด้อ ว่าสิเฮ็ดอันพาสปอร์ตให้ลูกอยู่ แต่ว่าเงินบ่พอเนาะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็ยังบ่ทันพร้อมเทื่อเนาะ เพิ่นก็ยังเรียนอยู่ อีกจักหน่อยมารอบหน้าจั่งก่อนจั่งเฮ็ดให้ แซ่บบ่
แซ่บ
เผ็ดบ่
บ่
บ่เผ็ดหวา บ่เผ็ดติ บ่เผ็ดหวา <laughs> เบิ่งลูกสาว น้ำเหื่อออกหมด พัดลมก็เปิด เปิด 24 ชั่วโมงเลยพัดลมอะ อากาศร้อนแฮงเนาะทุกคน เบิ่ง เบิ่งแหม นี่ก็ได้ น้ำเหื่อไหลย้อย เป็นจั่งใดอยู่ฝั่งไทยมีฝนตกอยู่ มื้อวานนี้ได้ยินอันพ่อใหญ่เพิ่นว่าฝนตกว่าซั่น อยู่นี่บ่มีฝนเลย แล้งแล้ง ฮ้อนฮ้อนทุกคน ฮ้อนจัดเลยมื้อนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้เด้อ ช่องมินตาสาวลูกติด แล้วก็ช่องปูกับหลานน้อยเนาะ ทั้งสองช่องเนี่ยเนาะ ดูแลกันไปเนาะทุกคน เอา คลิปนี้ก็คงลาไปก่อน สบายดี